ถ้าใครอยู่ในสายมูเตลูเนี่ย เข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ กระเป๋ารับทรัพย์ สวัสดีค่ะทุกคนมาพบกับช่อง smart Go อีกแล้วนะคะ วันนี้บี้จะมา ทะแดง ตัวนี้นะคะบี้บูชา กระเป๋ารับทรัพย์นะคะจาก เพจอาจารย์เปิ้ล ตอนนี้เป็น บริษัทมหาเฮงเก้าเก้าเก้านะคะ อาจารย์เปิ้ล สักลายมือเศรษฐีนะคะทุกคน และเป็นกล่องสุ่มนะคะ หนึ่งพันห้าร้อย บาท เราจะ มาดูกันว่าเราจะได้ลุ้นโชครับเงินสด ห้าพัน หนึ่งพัน หนึ่งแสน หรือหนึ่งล้านนะคะทุกคน แจกจริงค่ะ อาจารย์เปิ้ลแจกจริง คนที่เขาได้ ไปนะคะ ก็มี หนึ่งพัน สองพัน ห้าพัน อ่า แล้วก็มีกระเป๋า รับทรัพย์ด้วยนะคะ มี อ่า ของขลังที่เราสักการะบูชานี้ ในในกล่องนี้นะคะ ร่วม สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท บางกล่องก็ ห้าพัน หกพัน ขึ้นนะคะทุกคน ถ้าเราไม่ได้ อ่า ลุ้นโชคนะคะ เราก็ได้กระเป๋ามา รับทรัพย์ในไปดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวไปแกะดูกันเลยนะคะว่าเราจะได้ลุ้นโชคไหม เริ่มแกะแล้วนะคะทุกคน แดง โอเค ตัวนี้นะคะ โอ้ นี่นะคะ ได้ของดีไปนะ เอาไปติดกระเป๋า กระเป๋าตัวนี้เป็นกล่องสีส้มนะคะทุกคน นี่ ในนี้ไม่มีอะไร ดูก่อนนะคะว่าสีส้มนี้สวยมากเป็นปีเฮงอาจารย์เปิ้ลว่าเป็นปีที่เฮงที่สุด ของปีนี้เป็นปีเสือถ้าเราอยากได้เงินนะคะ เราอยากได้เงินคนอื่นในการค้าขายนะคะ เราก็ เอาสีส้มนะคะ ดึงดูดให้ เงินคนอื่นมาเข้ากระเป๋าเรานะคะ ค้าขายดี เสริมการงานสีสวยมากค่ะทุกคน สีสวยมากค่ะกระเป๋า รับทรัพย์เฮงๆปังๆกันไปเลย เนี่ยเราไม่ได้ลุ้นอะไรนะคะ เราได้แต่กระเป๋า นี่นะคะ ข้างในกระเป๋า รีวิวกระเป๋าไปด้วยเลย คืออะไร อ๋อ นี่กันชื้น โอเค แค่นี้นะคะ ถ้าใครอยากได้ กล่องสุ่ม หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ แล้วได้กระเป๋ารับทรัพย์มา ช่วยให้การงานค้าขายดีนะคะ ไปสั่งซื้อได้ที่เพจอาจารย์เปิ้ลนะคะ เดี๋ยววิจะขึ้นเพจไว้ให้นะคะ เข้าไปสั่งซื้อได้เลย นี่ อันนี้ก็สวยสวยด้วย ถุงใส่กระเป๋า ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้บี้ด้วยนะคะ ถ้าใครอยู่ในสายมูเตลูเนี่ย เข้าไปสั่งซื้อได้เลยค่ะ กระเป๋ารับทรัพย์ พอดีบี้อยากเปลี่ยนกระเป๋าใหม่พอดีเลยนะคะ ก็เลยสั่ง ลองสั่งกล่องสุ่มดูค่ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะคะ